หินะปุตตะพยายะ หินะแปลว่าสิ่งไม่ดีปัญหาอุปสรรคต่างๆปุตตะแปลว่าบุตรหลานสิ่งเล็กๆการเริ่มต้นใหม่ พยายะ แปลว่าปัญหาที่จะสำเร็จแล้ว ต้องล่าช้า ยืดเยื้อเนิ่นนาน ต้องพยายามกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ทำกันใหม่ กว่าจะทำอะไรสำเร็จต้องนาน เดอ ดวงเดิมนะครับดวงเดิม หินะพยายะชั่วบวกชั่วเป็นดีดวงเดิมถือว่าดีมีพบคำว่าปุตตะดวงเดิมบุตรดีลูกหลานดีช่วยเหลือส่งเสริมกันดีแต่เวลาดวงจรนีนะคือปัญหาอุปสรรค ปุตตะคือบุตรหลานสิ่งเล็กๆเริ่มต้นใหม่พยายะ จะทำอะไรก็ล่าช้าเพราะเป็นพยายะ พยายะแปลว่าสุขภาพระวังสุขภาพของบุตรดาวจรเกิดขึ้นหากปีนั้นตั้งท้องต้องระวังแท้งให้มากๆเพราะหินะปุตตะหรือพยายะเนี่ยแท้งบุตร บุตรต้องมีอันเป็นไปมีปัญหาเกิดขึ้นกับบุตร พื้นดวงเดิมดียังไงก็ตามแต่หินะพยายะเวลาดาวจรเข้ามาตั้งท้องก็ลำบากดูแลครรภ์ก็ยาก คลอดก็ลำบากคลอดออกมาแล้วก็ดูแลกันเหน็ดเหนื่อย ใครมีหินะปุตตะพยายะได้บุตรมาควรให้คนอื่นช่วยผูกข้อมือรับเป็นบุตรบุญธรรมด้วย ถึงจะดีกว่า